โอ้ยเปียกหมดเลย ฝานี้ก็ไม่เปียกพัดลม แม่งเอ้ยฝนตกหนักจะไปเอาเสื้ออยู่ในรถเนี่ย ไปไม่ได้เลยโอ้โหเชียงรายฝนตกหนักมากเลยเนี่ย น้ำท่วมหรือเปล่าวะเนี่ย แม่ ถนนก็ท่วม เอารถมาจะไปยังไงวะเนี่ย เชียงรายฝนตกทุกวันทุกวันทุกวัน แม่เอ้ย พม่าเนี่ยแดกเหล้ายังไม่กลับบ้านอีก พม่ากินเหล้า เดี๋ยวแม่กินเหล้ากินเหล้ากินฆ่ากันตายเมาแล้วฆ่ากันตาย เลิกงานไม่ยอมกลับบ้านพม่าพวกนี้ เออไม่ใช่ดีกว่า ต่างด้าวไม่มีบริษัทนี้เขาไม่รับต่างด้าว โรงงานกระจกไม่มี โรงงานกระจกเขารับแต่คนไทยต่างด้าวไม่มี ส่วนมากบริไอ้ที่รับพม่ามาส่วนมากบริษัทคนจีนอ่ะ จีนแต่ถ้าฝรั่งไม่เอาเลยนะ บริษัทฝรั่งนี่ไม่เอาเลยพม่า พม่าบริษัทคนจีน คนไทยก็มี บางส่วน คนไทยก็มีบางส่วนที่รับพม่ามาทำงาน